เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งเอานะหนึ่งสองสาม
โอ้โหผมเปิดกล่องโอ้โหเปิดกล่องนี่ไง นี่ไงเรียบร้อย
โกงไอ้กล่องมี M107 ด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง ตายสอง โอ๊ยตายสามตายสาม WarZ by สตีฟล็อกแปดไลฟ์สดพร้อมลั่นทุกวันที่ YouTube Berserker Game ทุกวัน3ทุ่มแล้วพบกันผู้รอดชีวิตต้องขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation ผมสตีฟล็อก8นำนานนะวันนี้ครับเรามีคอนเทนต์หาอยู่หนึ่งคอนเทนต์นะครับกล่องดำอีกแล้วครับคุณผู้ชมไอ้เหี้ยรหัสแดง โอ้โหยัดแค่ไอ้เหี้ย จัดให้กูต้องใช้ยาอีกเหรอเดี๋ยวเราให้ใช้ DX ได้คนละอันนะครับผมใช้ DX อันเดียวพอนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับทุกคนเนี่ย4คนตอนนี้จะแบ่งทีมละ2คนก็คือ2ทีมผมกับฝั่งตรงข้ามเราจะเปิดกล่องดำพร้อมกันนะฮะมันจะมีคนละกล่องเปิดได้อะไรเราก็ต้องมาเอาชีวิตรอดกันครับโดยใช้ของในกล่องนั่นแหละในการสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคมาขอสัญญาณจากกรรมการหน่อยครับเดี๋ยวผมจะรอเปิดกล่องละคือถ้าเปิดกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยหวดได้เลยนะโอเคไหมผมทีมเดียวเทพเอิร์ธนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมี ไอ้ก็อดเวฟนะฮะและแหบนะโอเคมาพร้อมละกรรมการครับกรรมการมาเลยครับ
599
โอ้โห ยังนานเกิน
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ โอ้โหผมดูผมว่ามีคนชนะแล้วช็อตนี้มีคนชนะแล้ว
มาเลยเอ้ย
แหบชนะแน่นอนกูบอกเลย
ไอ้แหบมันได้อะไรวะไอ้เหี้ยเอาดิโอ้ยเหี้ยมาแล้ววะ มาแล้ววะ ฮึบ
เรียบร้อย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 
ไอ้แหบไก่เว็บมันได้ปืนอะไรวะ
แอบได้ M4
โอ้ ยัดแค่ไอ้เว็บได้อะไร
MPR
โอ้โห มาคุณผู้ชมครับรอบนี้นะ 1-1 ครับกับเพื่อนรักเทพบ๊อบ มาผมพร้อมละรอแค่กรรมการสั่งอ่ะผมพร้อมลั่นเลยมา
สองหนึ่งไปเริ่ม
โอ้โหไอ้แซมมันก็เร็วเกิน แซมเป็นกรรมการฮะว่าไง
คุณดูปืนผมดิที่ผมเปิด
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ไม่น่าใช่มั้งก็บอกแล้วล่ะ
เรื่องจริง
ใช่เหรอ เดี๋ยวผมเปิดก่อน โอ้โห เย็ดแค่ ไอ้เหี้ยเต็มระบบ โอ้
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยคุณเปิดได้สกาฟ้าจริงเหรอวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เดี๋ยวเทพจ่าลงมากูยืนเฉยๆเลยและให้ยิงกูตายเลยไม่เชื่อว่ากูได้สกาฟ้า
มันเปิดได้สกาฟ้าจริงเหรอวะไอ้สัส ดวงมันทำด้วยอะไร
จริง
เลือดเหลือเท่าไหร่ใช่บ๊อบเมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ ขาไอ้ปลายขาไม่ได้ปั๊มยาเลย
เฮ้ยผมคล่องกับเทพบ๊อบว่ะผมขออีกรอบได้ปะ
แต่เมื่อกี้เหลือแค่ ได้ดิวะมาดิวะ
อ่ะ มาดิวะเฮ้ยเทพบ๊อบรอบนี้ผมขอ
จะจ่าย
ฮะ
แก้มือนะ มา
จัดไปดิวะ
โอเค
คุณอยาก
มาดิวะ
รอบนี้เดี๋ยว
เจอกับ
จัดดิวะ
ผมจะได้ยัน M1 เลย
คุณอยากเจอกับปืนอะไรดีกว่าคุณอยากเจอกับปืนอะไรดีกว่าที่บ๊อบเขาเสกให้
โอเค ผม
คุณอยากเจอปืนอะไร
มาเลยอะไรก็ได้ผมได้หมด
เดี๋ยวผมขอด่วน VNS เลยปะ
อะไร อ่ะดิมาดิ
พร้อมยังพร้อม
มาดิ
กรรมการ
ยังตอบพร้อมยังครับพร้อม3 2 1เริ่ม
โอ้โหที่จ่าคุณเห็นปืนกระบอกผมปะ
คุณเห็นปืนผมปะ
คุณดูนะ
คุณดูปืนผมปะ คุณดูปืนผมปะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อยากได้ซิกเหรอ เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
ตอนนี้ฟังเสียงดี
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่เอามาจากตู้แล้วบอก
แม่งเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
แม่งเหลี่ยมว่ะ
กูว่ามันเหลี่ยมแล้วล่ะ
เหลี่ยมว่ะ
เหลี่ยมแล้ว
อยากรู้ว่าเหลี่ยมไม่เหลี่ยมก็โอ้ยจะได้
เหลี่ยมว่ะ เหลี่ยมว่ะเฮ้ย
อย่าเช็ค
แซม
ยิงมันไม่ทัน
ขอร้อง
แซมเร็วแซมเร็ว
ขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง
จัดการจัดการเร็ว
ยิงมันแล้วฆ่ามันแล้วมันฆ่ากู
ไป
อย่าเช็คมึงอย่าเช็ค
เหลี่ยมว่ะ
ขอร้องอย่าเช็ค
เหลี่ยมว่ะเหลี่ยมว่ะ
เฮ้ย
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันฆ่ามันมัน
ไอ้เว็บ ไอ้เว็บ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เหลี่ยม
ทำลายหลักฐานไอ้เว็บทำลายหลักฐานเว็บ
เฮ้ย
ทำลายหลักฐานเว็บ
ไม่เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ย
ระเบิดอยู่กับใครวะ
ไม่เมื่อกี้ผมเปิดซิกได้ C Max ด้วยว่ะไอ้เหี้ยซิกแม่งโคตรดีเลยอะซิกเปิดกล่องสมัยนี้แม่งดีว่ะ
รู้ เปิดที่ไหนวะ
แม่ง
เปิดที่ไหนวะเนี่ย
ได้ C Max ด้วยว่ะ
ถึงว่ายิงกูไม่หยุดเลย
คุณเปิดที่ไหนวะเนี่ย
โคตรดีเลย
คุณเปิดที่ไหนวะเนี่ยอยากจะไปเปิดบ้างเลยวะ
เฮ้ยของโคตรดีเลย
เหี้ย
เฮ้ยรอบนี้ส่งคนมาดวลกับผมอีกสักรอบได้ป่าวะคนมันคันมือว่ะหรือว่าเทพบ๊อบจะเอากับผมอีกสักรอบวะ
เอ้ย ไม่ต้องถึงมือผมหรอกเดี๋ยวผมส่งคนไปเลยนี่คุณเห็นไอ้ร่นนี่ป่ะไอ้ร่นเนี่ย
ไหน
เพื่อนรักร่นผมเลย
เพื่อนรักล้นแล้ววะ
เฮ้ยปลากระป๋องไอ้เหี้ย
โอ้โห
กิน
เพื่อนรัก
ไอ้เหี้ย
ปลากระป๋องแป๊บนึง
ร่นผมเนี่ย
เพื่อนรักขุดข้าวยังไม่มีกินเลยยังต้องหาฟาร์มปลากระป๋องมันจะไหว
เก็
อาโธ
เหรอวะ
บขนมเก็บน้ำกินก่อนไม่ไหวหิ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 ว
เพื่อนรัก บอกไปดิ
มา
คุณ
อ่ะ
ฝึกมาจากค่ายคุณเนี่ย
คุณฝึกมาจากค่ายไหนวะ
คุณเห็นไหมเนี่ย
ผมมาจากแอสซัสซิน ผมโดน
ว่าไปดิวะ
โอ้โหถ้าค่ายนี้เขาว่าเก่งนะ
ฝึกเยอะไปหน่อยผมโล้นผมร่วง
<laughs> ฝึกเยอะไงผมขออยู่ฝั่งนี้ก็แล้ว ผมอยู่ได้ทุกฝั่งก็แล้ว
โอเคจัดไป เอา
มา
เฮ้ยคุณรู้ไหมเนี่ยว่าแบบไหล่ผมหักผมว่าตีนเล่นนะเนี่ย
นะ
เอาใช่เหรอโอ้โหเชื่อ
เฮ้ย เนี่ยเพื่อนรักผมต่อให้นะ
แม่งเลย ออกแนวบูลลี่นะ <laughs> ออกแนวบูลลี่นะอันเนี้ย
ถ้าคุณโดนผมฆ่านะคุณกากนะเว้ย
เอานะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาละ
หนึ่งเอานะหนึ่งสองสาม
โอ้โหผมเปิดกล่องโอ้โหเปิดกล่องนี่ไง
มา
นี่ไง
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้โก
ไอ้
กล่องมี
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
M107 ด้วยอะไร ไอ้เหี้ยไม่เหลี่ยมกู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เหลี่ยม
ไอ้เหี้ย
เหลี่ยมทุกอย่างว่าบอกเพื่อนรัก
ไม่ขี้โกง
ไอ้เหี้ยดีสุดมันแค่ VS ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
มึงเอา M1 มาจากไหนเนี่ย
มันสุ่มได้แค่เดี๋ยวนะ ไอ้ตู้เนี้ยมันสุ่มได้อะไรนะ
มันสุ่มในแค่
กูจำได้
โอ้โหเต็ม
VS พี่
ว่ามันได้แค่
ที่ก็
VSS นะ
ไอ้เหี้ยกล่องวันนี้ของดีว่ะ
SP กับ VS แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยของคนดีเลยว่ะกล่องวันนี้ โอ้
โอ้กูไม่รู้กูจะพูดยังไงเลยวะ
แม่งดีจัด
เหลี่ยมทุกอย่างแล้วบอกเพื่อนรักไง
โอ้โห ไม่เป็นไรล่น
นี่แหละที่กูลาออกจาก Assassin นี่ก็เพราะอย่างนี้แหละมันเหลี่ยมกูนี่แหละ
เออ เออ เฮ้ย
เดี๋ยวกูเก็บสไนตู้เก็บตู้ก่อน
ล่น เออ
เดี๋ยวต่อ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยแทบบ๊อบแม่งมันจะมาชนผมว่ะไอ้เหี้ยแก
เฮ้ย
แหบเบาๆแล้วแหบ
เอาดิวะมาเฮ้ยแหบมาเรากรรมการครับขอสัญญาณนะฮะกรรมการเปิดได้
มาดิ
IMI กูยิงให้ทั่วโลกเลยสัตว์
3 2 1เริ่มได้ครับ
โอ้โหไอสัตว์มาดิ
อ๋อ
มาดิ
ไอ้เหี้ย
มา
โอ้โห
แม่งโคตรขี้โกงเฮ้ยมันโกงหรือเปล่าวะ
มาดิ มาดิมาดิ
มันโกงหรือเปล่าวะ
มาดิ
โอ้เรียบร้อย
โอ้แพ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้ซีบีอีกแล้วไอ้สัส
ไม่
เมื่อกี้
คือขอกูคุยก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
มีสติไหม
ว่ามันเปิดได้ยังไง100 นัดเนี่ยฮะกูขอกูคุยก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ
ไอ้บ๊อบมันได้ดีเซอร์อีกแล้ว
ฮะ MP5 กูแบบกูปล่อยกูอยากจะปล่อยเมาส์เลยเมื่อกี้
อ๋อไอ้เบียร์
กูเห็นปืนยาวๆมาแล้วกูท้อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้ซีบีอีกแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้ดึงความสนใจแล้ววะแอบแม่ง berserk ไปเลยครับจังหวะนี้
พี่เอาผมฝากเองหน่อย
มาผมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วฮะ
อะไรนะ DX เหรอ อ๋อฝั่ง
ให้ผม
โอ้
DX
ฝากเลี้ยงแหละ
สงสัยทีมนี้ผมจะอยู่ยาวๆที่เล่นกัน100 กล่องก็ไม่น่าตายวะดูจากทรงแต่ถ้าสุ่มได้ปืนเฮี้ยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งมาประจำที่เลยผมพร้อมอ่ะกรรมการบ๊อบนับเลยครับ
เอ้ย เอาไป จัดไปหนึ่งสองยังไม่เริ่ม
ไอ้สัส กูยิงกรรมการก่อนได้เลยปะวะ
จ้านี่นะมันจะมีเสียงระเบิด เริ่ม
โอเค มาดิ
อืม
มาดิ
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ เอาดิ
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 เออเอาดิเอาดิเออ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เออ
แตกแตกแตก
เฮ้ย
เอ้า
100 นัดทำไมไม่สู้เลยวะ
โอ้โหยังแค่ได้วะ ยัดแค่ เอาแล้ววะยังไงวะแหบโอ้โห
นัดไม่สู้เลยว่ะ
จะไม่ถ้าเบิร์ดได้ M249 อีกแล้วเหรอวะ
ผมยิงโดนแต่เหล็กอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไอ้เว็บนี่หนักสุดเลย RAH 23ไอ้สัส
ไม่
ไม่โคตรเอา
คือตานี้นะ คือตาเนี้ยผมกะว่าเอ้ยไอ้ชนะเนี่ยมาเขือก็ไวเกินน้องชาย แม่งก็ไวเกิน
มาคุณผู้ชมครับกติกาก็คือถ้าใครอยู่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นทีมบังคับชาร์จนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะยืดเยื้อนะฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นก็แล้วแต่ว่าจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเปิดไปแล้วอ่ะ อีโวอีโวเปิด
เปิดแล้วเหรอ ไอเชี่ยเปิดแล้วกูก็เปิดอะมาดิ
เอาบาท มาดิ ไม่บังคับช้าแล้วเว้ย ไม่ เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย เปิดได้เปรียบเว้ยเอ้า
แล้วทีมกูบังคับชาร์จ เอายังไง
แล้วประเด็นคือลืมทำตี้
ยังไง ยังไงวะรอบนี้
แล้วผมไม่ทำให้จ่าผิดหวังไง
เย็ดแก อาดิวะ
ผมจริงไม่แต่เป็นไบซัน
มาเกินไอ้เหี้ยแล้วทีมกูบังคับชาร์จกูเจอเทพบอสชาร์จกูไปไม่เป็นเลย มาฮะคุณผู้ชมครับ
เพี่เอาในโพสใช่ไหม
รอบนี้ผมต้องดวลกับเพื่อนรักของผมทั้งสองคนนะครับมีเทพแซมกับโจเตียวนะฮะวันนี้มา
ไม่ได้ไม่ได้ กระแตม นี่
ผมพร้อมละผมรอ
กระแตม เข้า
ฮะ
สัญญาณเลย
มาตี้ดิน้องเข้าตี้ก่อน
อะไร
แต่แม่งไม่เข้าตี้อ่ะ
อ๋อโอเคมาแล้วมาแล้ว
เออเพื่อนผมมันเอายัง
มันไม่รู้มือกันไงอ่ะพร้อม
เออไม่รู้
เอายัง
กรรมการสัญญาณเลยกรรมการ
มือ
2 1 เริ่ม
เดี๋ยวกู
โอ้โหปืนเดิมเลย
นี่ ไอ้สัตว์เต็มระบบแหบคุยด้วยแหบคุยด้วย
อ่ะเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
อะไร
เนี่ยแค่แล้วมีกล่อง
อันนี้ก็เปิดกล่องแล้วเหรอ
เปิดแล้วดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสัญญาณ
ยังไงอ่ะ
แต่
เปิดอยู่ไหนอะ
ก็เขาบอกแล้วไง
บอกว่าไง
3 2 1เริ่ม แล้วก็ยิงปืนนัดหนึ่ง
เออ
แบบนี้เลย
แต่มันแบบว่าพี่เบิร์ดไม่เต็มระบบเลยว่ะ
เฮ้ยลีลี
แม่ง
เออ
ลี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 
รีไหม รีดิ
กูได้ B93R ไอ้สัสลีลี
อะไรเนี่ย
กูเห็นแล้วพอจ่าได้ปืนพกปุ๊บจ่าวิ่งหากูก่อนเลย
ลี ลีลี ลีก่อนลีลี พร้อม
เอาครับ
มา
เอานะครับ ครับครับ3 2 1เริ่ม
นี่ไงมัน ฮึบนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่ไงรู้มือไงกูกลับแล้วกูกลับไง แล้วกูกลับไง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ้
เย้
ยสู้ไบซันไม่ไหวว่ะ
ไอ้แหบมันเอาอีกแล้ววะ
สู้ไบซันไม่ไหวว่ะ
โอ้ดังแซนได้พี่เข็มว่ะเย็ดแค่โอ้ใบสั้นไอ้แฮมึงได้อะไรวะอีโวเย็ดแค่ ไอ้รอบนี้มีแต่ปืนดีๆออกว่ะปืนดีๆออกดีจัด มาคุณผู้ชมร
ผมใช้ปกตินะแต่ผม
อบนี้ฮะผมจะให้เทพเอิร์ธกับแหบนะครับผมดวลกัน1-1อันนี้เป็นแคนดิเดตของหน่วย ATK Attacker ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคุณภาพว่าใครโหดกว่ากันนะครับ
เอาแล้วว่าเสียงเขาจริงแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้ผมเป็นกรรมการเองคุณบ๊อบฮาร์เลย์
ให้คุณไปอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยไม่คุณใจเย็น
ได้ต้องมีกรรมการ2หน่วยนะโอเค มา พร้อมละ
พร้อมล้างเหรอ
3 2 1 ไป
หัวกู
เอาแล้ววะเทพเอิร์ธได้แล้ววะโอ้โหยัดแค่ของคนดี
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไหนวะแฮมได้แล้ววะ
เอาเว้ย
เอาแล้ววะใส่ละ
490
เอาเอ้ยยังไงเหลี่ยมกันปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โห
จะบอกว่า
เอิร์ธ
เออได้
โอ้โห
เอิร์ธ
มีข้าวสามารถกันนะ
เอิร์ธ
ได้แล้ว
เอิร์ธไปทำบุญนะไปทำบุญนะวันนี้นะ
ไอ้เหี้ยแล้วไปทำบุญนะไอ้แบบ
ไปทำบุญนะวันนี้นะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับยังไงก็วันนี้นะฮะเราก็จบคลิปนี้ไปอย่างใสสะอาดนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดนานกลับลาไปทีนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ
ไป
ขอบคุณครับผม
ขอค่าตำรวจหน่อย เอาแล้วทำไมยศไม่ขึ้น